มันเอาเลยวะ เฮ้ยมันก็เอาอะน่ะ เอาโอ้โหโดนตายตายเป็นฟุตบอลสวยเอาอีกแล้ว โอ้ยฟอร์เรนแม่ง เฮ้ยได้ตัวหนึ่งโอเคได้หนึ่งตัวไปแล้วโอ้โหเลย โอ้ย้อนเอาโหโดดใส่หัวกูเฉยเลยเพื่อนเอ้ย โอ้เสีย flicker ให้เลยนะ เอาเน็ตกูโอ้โหสุดยอดไปเลย carry ไก่มากว่ะ โอ้ยโค้ดกูมาแล้ว โอ้ยโค้ด โอ้โค้ดกูเอา โค้ด เอาเรียบร้อยโค้ดกูแตก เช็ดแค่รีบหนีจังโอ้โหโค้ดโอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องนายน้อยนะฮะ วันนี้ก็ Solo Rank นะฮะเหมือนเดิมไม่มีอะไรทำเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ก็โอ้หยิบ carry มาเล่นเลยนะไม่ได้เล่นนานเลยนะ carry ส่วนมากเล่นไม่กับ support นะฮะ โอ้โหเปิดมาก็เอาเลยวะเน็ตเอาแล้ววะ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะ <laughs> เน็ตเป็นแบบนี้ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยนะ ก็แพ้แน่เลยวันนั้นดูจากทรงแล้ว ฟาร์มไปก่อนนะ ต้นเกมทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้องรอมีของสักประมาณ2-3 ชิ้นมั้งน่าจะไหวอยู่นะ เฮ้ยฟอร์เรนเอาเลยเหรอเพื่อนโอ้โห โอ้โหฟอร์เรนเพื่อนใจเย็นเฮ้ยมันเอาเลยวะ เฮ้ยมันก็เอาอะน่ะ เอาโอ้โหโดนตายตายได้ first blood สวย โอเคเราได้ first blood โอเคโอเค อุ้ยโอ้โหสลิมโอ้โห mage มันมาวะ mage เราอยู่กลางอยู่เลย เฮ้ย โอเคใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะเกมนี้ โอ้โหเดี๋ยวเรา feel the sun ใช่ไหมเมื่อกี้ mage โอ้โห mage ฝั่งโน้นมันเดินเกมไวว่ะทุกคนตอนนี้เล่นยากว่ะ ฟอร์เรนใจเย็นเพื่อน โอ้โหโอ้โห แล้วกูพุ่งไปหามาทำไมวะหน้า กลับก่อนแล้วไม่ไหว เอ้าทำอะไรวะนะมาทำไมเด้อ จอนโคตรห้าวเลยวะ ไหวเพื่อน ไม่ได้สักคิวเลย โอ้อุตส่าห์ติใส่ไม่ได้สักคิวเลยอะไรวะนะ ขอเพื่อน <laughs> ไปแล้ว เอาฟอร์เรนโอ้โหเพื่อนเอ้ยโอ้โหมันเอาอีกแล้ว โอ้ยฟอร์เรนแม่ง เฮ้ยได้ตัวหนึ่งโอเคได้หนึ่งตัวกูไปแล้วโอ้โหมันเยอะจัด mage เราเดินช้านะทุกคน mage มันเดินเกมไวกว่าเราแล้ว อุ้ย งั้นเน็ตเป็นอะไรวะเมื่อกี้ ได้หมดโอเค โอเคเปล่าลงมานะโอเค ไม่โดนแม่งเอ้ยโอ้โหฟิลเตอร์ซันมึงแม่นจังวะ แม่นเกินไปแล้ว บางทีน่ะ โอ้โหโอ้โหเข้าไม่ได้นะ ulti แอนเนตแม่งโคตรน่ารำคาญเลยดูดิไม่ใช้ได้2 ครั้ง ไปแล้วโอ้โหยอนมา4 ตัวแม่ง โอ้โหจะโถมกูเลย เฮ้ยแค้นอะไรวะเนี่ย จังเยอะ เฮ้ย ulti โอ้โหไอ้เหี้ยอย่าฟิลตัวซันย้อนอีกโอ้ตายกูตายโอ้บัสเพื่อนโอ้โหบัสแม่งเข้าไปโตว่ะ โอ้ช่วยไม่ได้นะป้อมล่างไงแตกละฟอร์เรน เพื่อนโอ้โห ไหวมั้นะ โอ้โหเรียบร้อยฟอร์เรนแตก เฮ้ยสวยเมดสวยมาก ได้กลางปะวะ โอ้โห โอ้ไม่ได้อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอ้ย <laughs> อุ้ยอันเนี้ยโคตรน่ารำคาญเลยอะ เมดมันอีกแม่งโป๊กเอาโป๊กเอาอะ โอเคแค่คลิปก็พอนะไม่ไหววะ โอเคยอนอยู่กลางนะ น่าจะเข้าแดงนะยอนอะ รอดักดีกว่า อ๋อชิบหายแล้วโปแตกแล้ว โอ้ก็จะดักยอนซะหน่อย ได้ไหมแล้ว ไม่ได้ด้วย อ๋อยอนโพล่างเฉยเลยมันจะขึ้นเมาแดงนะ เอาไอ้เหี้ยมีประเด็นเฉย ใจเย็นเพื่อน โอ้โหลุมมาตุ้มเลย เอาย้อนไอ้เหี้ยเอาโหโดดใส่หัวกูเฉยเลยเพื่อนเอ้ย โอ้โหเสีย flicker ให้เลยนะ โอ้โห ก่อผิดตัวซะงั้นเนี่ย อันเลน น่าจะก่อผิดนะ เมื่อกี้โอ้ triple kill เลยว่ะเอาเรื่องฮะน่ะ เอาเน็ตกูสวย <laughs> โอ้ยเน็ตนะ เน่าจริงๆ โอเคได้กลาง โอ้ยพบร่างกันไม่ได้หรอตั้งแต่เมื่อกี้แหละ <laughs> โอ้ยเน็ตประกันเลยโอ้โหฟิลเตอร์ซัน เหมือนมันรู้อ่ะ โอ้ยลงมากันวะ โหไม่โดน อ๋อเพื่อนเอาสุดว่ะโอ้ เพื่อนไม่เอาสุด อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมดโอ้โห เมดเพื่อน มึงเข้าไปทำไมวะน่ะ เข้าไปไม่ได้นะเมื่อกี้ ไอ ulti ulti อิกกี้นะเมื่อกี้ผมเข้าไปผมตายแน่นอนว่ะโอ้โหมันเกือบตาย แรงจังวะ ช่วยแค่นี้นะ <laughs> ไม่ไหว เจ็บ โอ้ป้อมบนเสียวะ ด้านล่างเสียบน คุ้มไหมเนี่ย เอาเน็ตกูโอ้โหสุดยอดไปเลย <laughs> carry ไก่มากว่ะ โอ้ยโค้ดกูมาแล้ว <laughs> อะไรวะน่ะจะจู่กลายเป็นไก่ซะงั้นน่ะ เอ้ยโชว์หน่อยโค้ดโชว์หน่อย ไก่ตัวนี้จะได้ทำตามโค้ดโอเคคลิปจะไปโอเคเคลียร์ให้แล้ว โอ้ไก่ตัวนี้พร้อมทำตามโค้ดทุกอย่างเลยนะ แต่ไก่ตัวนี้ไปเคลียร์บนให้นะโค้ด โอ้ยโค้ด จะนิ่งนะโอ้โค้ดมันแช่เลนเร็ว <laughs> สวยไปเลยโค้ด เฮ้ย โค้ดเอาหน่อยโค้ด เปิดตีแล้วโค้ดเฮ้ย โอ้ โหโค้ดไม่กลางว่ะ <laughs> เออแต่ไก่ตัวนี้ไปเคลียร์บนให้ก่อนนะครับโค้ดเดี๋ยวผมมา แม่งเอ้ย จะอยู่ไก่เป็นไก่สิงั้นแหละ อะไรของเขาวะน่ะ อุ้ยโอ้โหแม่นจังวะ ไม่โดน สักทีไหมสักทีไหมโอ้ยโอ้โหยอนมึงแรงจังวะเฮ้ย โอ้ยเชี่ยยอนมึงแรงเกิน ไม่ยอนป่าเลยนะ โคตรแรงเลยแม่ง เออโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้วโอ้ไม่นะโอ้กูช่วยไม่ได้นะเพื่อน โอ้โห เกือบแล้ว เกือบตายแล้วเมื่อกี้เฮ้ยโค้ดถอยโค้ด โอ้โค้ดกูเอา โค้ด <laughs> เอาเรียบร้อยโค้ดกูแตก โอ้โห อิกกี้มันก็มา ทำไมโค้ดกูไม่ถอยไปแก กูสาถอยอะนะ สวยฟอเรนสวย เช็ดแค่รีบหนีจังโอ้โหโค้ดเอ้ยถ้ากูอยู่นะ ถ้ากูอยู่กับมึงนะกูตายฟรีแล้วไปแก มันได้ไป2ตัวมันได้ triple เลยครับ โอ้โค้ดคิดหน่อยนะโค้ดนะ เลือดมันแทบเต็มหลอดเลยเมื่อกี้ เสียกลางว่ะพอเลนกันไม่ได้นะ หายจังหวะครับ หย่อนมันน่ากลัวจัดๆเฮ้ยสวยเพื่อน กูมาแล้วอุ้ย โอ้โหแอนเดดโอ้โหโอ้โห โอ้เกลียดแอนเดดว่ะแม่งอันตีแม่งได้สองครั้งน่ะ โอ้โอเค อย่างน้อยก็ได้นะอย่างน้อยก็เก็บไป4นะครับ เหลือตัวเดียวเหลืออิกกี้โอ้ อิกกี้ว่ะ อุ้ยมันเตรียมมันตีกันนั้นน่ะ โค้ดเปิดโค้ด โอ้ยกูโดนทุกอย่างเลยโค้ดกูไม่โดนอะไรเลย มันเอ้ย โอ้โหเกือบตายกูไปแล้ว เปิดดาร์กเลยเพื่อน เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนแป๊บนึง โอ้โห นักธนูนี่มันแม่นจริงๆโอ้ยเมื่อกี้เกือบโดน เฮ้ยเปิดดาร์กเลยเพื่อน แล้วโค้ดกูไปไหนละสวย ปล่อยล่างดีกว่าไหมน่าจะปล่อยล่างน่าจะดีกว่านะ โอเคเคลียร์บนเสร็จแล้วไปปล่อยล่างดีกว่าป่ะ เฮ้ย <laughs> ปล่อยดาร์กข้างล่างเฮ้ยปล่อยมังกรดิเอามังกรใจต่อสวย เฮ้ย พลังของโค้ชนั่นเนี่ย เฮ้ยพลังของโค้ชว่ะ ใช่ อย่างโหดพลังของโค้ช โอเคตัดกลางก่อนละ อุ้ย อุ้ย แล้ว passive Hayate แม่ง bug เลยนะเอาเพื่อนโอ้ยเข้าไปแล้วฟอร์เรนกู โอ้โห ulti กูมาแล้วเพื่อน โอ้ โหกูตายอีก โดนขัดไม่พอกูมาตายอีก โอ้โห ไหวไหมนะ โอ้กูไม่ไหวแล้วเพื่อน ไปเจ็บว่ะ ไปช่วยแบบห่างๆกันละกันโอ้โหเอาเลนกูไปแล้วโอ้ยได้ล่างโอเคสวยได้บาแรก ไอ้ โอเคอย่างน้อยเราก็ไม่เสียหายเท่าไหร่นะ เอาสามด้านโอเคเลยเพื่อนเดี๋ยวจัดให้ โอ้ easy บอกเลยมีโค้ดอยู่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ฟอร์เรนกูพุ่งอย่างเดียวเลย กูตีให้กูตีให้ โอ้โห ulti อีกแล้ว ulti มึงอีกแล้วเว้ยอุ้ย ชิบหายแล้วกูไปแล้ว ได้นะได้นะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ หนึ่งหนึ่งกับโค้ดกูเปล่าหนึ่งหนึ่งกับโค้ดกูเปล่าโค้ดไปเลยโค้ด โค้ดไปเลยโค้ด <laughs> ไปแล้วตามไปแล้ว ถอยมาขอโทษโอ้โห โค้ดแม่งโคตรเอาเลยว่ะโค้ดแม่งโคตรโหด เปิด ulti เปิด ulti ตามกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ น่าจะได้นะโอเคแม่งนึกว่าย้อนจะไอฟิลเดอร์ซันมา เอาบนเลยเพื่อน สามทางนั่นแหละจังหวะนี้ ตามคำขอ Hello motherfucker โอ้โหไม่โดนโอ้ยมา ว่าจะปาหอกใส่หลอนไปหมดแล้ว ซับมึงใจร้อนเกินโอ้โห เฮ้ยซับ ฟอร์เรนมึงดูไอ้เหี้ยโค้ดแม่งสร้างก็ได้ใจเย็นๆนะเพื่อนอย่ารีบเพื่อน เดี๋ยวโค้ดแม่งโมโหนะเพื่อน เฮ้ย โอ้บัสใจร้อนว่ะเดี๋ยวโค้ดก็ด่านะเพื่อน ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงแอนเนตกูบอกเลยกูบอกตรงนี้กูโคตรเกลียดมึง อติขัดตลอดเลยแม่งเอ้ย โอเคเพื่อนตีบอมอยู่ เอาไปละ ไปละกูไปละ ไปแล้วโค้ด โค้ดเข้าไปทำไมล่ะ โค้ด โอ้โหโอ้โหเจ็บจังวะ โอ้โหโค้ดเข้าไปทำไมวะเมื่อกี้ รอ dark เลยเพื่อนเอา dark ก็จบเลยเพื่อน เอ้ยไม่ไหวละ late game แม่ง แทบไม่ไหวแล้วนะย้อนแม่งแรงชิบหาย เดี๋ยวกูเคลียร์ creep ให้เพื่อน เฮ้ยโอ้โหบอสกับโค้ดเอาแล้วเหรอ เฮ้ยเฮียโค้ดโดนเฮ้ย โค้ดโดนอย่าให้โค้ดตายเฮ้ย กูมาแล้ว ulti ทีนี้ละมึงแอนเนตมึงไม่ได้ขัดกู โอเคมีเกิด โอ้ triple kill เลยสวย สวยไปเลยเพื่อนอ่ะ <laughs> อ้าวโค้ดตายเหรอ โอ้ไม่นะโค้ด โอ้ยโค้ดไม่ได้เห็นความสำเร็จว่ะ <laughs> เอ้ยไม่เป็นไรโค้ดผมจะทำให้สำเร็จเอง ฮ่าในที่สุดผมก็ทำได้โค้ด ในที่สุดไก่ตัวนี้ก็ทำได้นะโค้ด <laughs> แม่ง โอ้ยได้ดีเพราะโค้ดเนาะที่สองว่ะโค้ดต้อง MVP กันแหละจังหวะเนี้ยโค้ดต้อง MVP แล้วว่ะ อ้าวไม่ใช่เหรอ เอ้าโค้ดไม่ MVP ได้ไงอ่ะ เป็นไปได้อย่างไร โอ้แค่จุดหนึ่งเองนะโค้ด <laughs> โอ้ขอโทษนะเพื่อนเหมือนไก่